ฉันไม่ต้องการ
เธอต้องเข้าสิดี ดีที่สุด
บัดนี้วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นวันที่
ฉันต้องขึ้นไปให้การ
สามสิบเอ็ดข้าพเจ้า
ฉันไม่รู้ว่าจะพูดได้ไหม
เขาจะอยากสอบถามเธอ
นางสาวกันธยาอุมาธร
และจะพยายามทำให้เธอดูแย่ขึ้น
ขอถวายเสียงสวด สาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา
ฉันอยากให้เธอ
ธรรมบูชาสังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวด
หรือว่าฉันต้องไปเก็บของนะ
อย่างต่อเนื่องด้วยเถิด
เรื่องนี้
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปะคะวะสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปารินิพุตโตคุเนหิธรมาโนธานิปารมีหิจทิสติยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปุเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา สมันตาจักวาเลสุอัตราคชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทังสักเคกาเมจารุเปคิลิสิขรตเตจันตาลิเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหเนเคหาวาทุมมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลทาลาวิสเมยขคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจานังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโรอายัมภทันตาธัมมสวนกาโรอายัมภทันตาธัมมสวนกาโรอายัมภทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด พุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังตะรัตนตยวหังสัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายยุตตะคุณะโยคะวสัปปวตังอัสสุมิตะยัมหิปิตเถวะยถาเตหันเตเอกังวินาต ทิตะเร สมัยสัมภเวนาโลเกกะทาจิจะจิเลนจะปาตุภูตังคัมภีรญาณวิสยังอธิทุทัสสัทถังวินโยหิปันทิตะชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกะทันจุปะ รัพพนียังเกสันจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปปัสสตังมนสิสุทธปัสสาทฐานังปุญญติ ทิกานะมะสมุตตมะ ปุณณภูมังทุกขาปโมจะนะมุขะสรณังคตานังปูชาระเหสุปะระมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัญชิกิ ริยายุปนิสยาทังสัมมากิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะสาธุอิสาธุหิอัฏฐกุสเรหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรณังคัมมนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ ละตินทิวังขณะ เนสุนามาสมานาปูเชมจาปิสัสสตังสุปสันนจิตตาตาฐานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตถะสุกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสัทธาปิสุวัติโหนตุเยโยเจทะธัม มวินะยัมหิปมานะภูโตโลกุตราพิสมโยนิยะโตสุโพชังตัสโสปนิสยะจะยายะอายัมปิหอนตุวัตุตเยปริเจโตสุปสาทกาโร แปด โยจักขุมาโมหะมราปะกะโถสามันวพุตโตสุกโตวิมุตโตมารสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทันจะวินายะกันจะตันเตชะสเตเชยสิทธิโหนตุสัพพันตรยาจะวินาสเมนตุธัมโมทัชโชโยวิย ตัสสะสัทธุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคขังนิยานิโกธัมมัทธารัสสะทาลิสาตาวโหสันติการโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทารังอุปสังททาหังตันเตชะสเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจะวินาสเมตุสัทธมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปุปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธรรมโมวิธิตัง กะรอเตสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสารัมสีละติติงตเตชะสเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ เก้า นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสาวาขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัทสะรัตนัตตะ ยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโมการะปะภาเวนะวิขฉันตุอุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเชตวา สิบ เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิสทัสสหิจโรกธาตัวหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะอัตถควจตนนางสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังขวภควาสาเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสาถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกถาตัวหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะยานูนมยัมปิเย นะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกอิมังปะ สันติเกปะเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทว ตาเสยยถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะ ปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตระเยตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาขอเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยภวะนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะ ตัมหะอิมังธัมมสมยังทุก ขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุ สารถีวเนตานิคะเอตวาอินทริยานิลักขันตุ ปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปรีดังอินทคีลังโอหันจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาเต คามิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายัง ปริปุเรนสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตเสเยภุยเยนะภิกขเวทัสสะสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติภ ตถาคตังทัสนายภิกขุสังฆานจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภาวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกขิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสาเมียติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะสิโรกมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิลิขภรังพหิตาตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทาวิปัสสนมา นะมะนาวิราภิโยปัญจสเตยาตวาวะเนกาปิลวัฏเวตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเตจะอาตปมะกะรงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานัง อมนุสสานะทัสสนังอเปเกสตะมัทธคุงสหสังอัฏฐสตริงสตังเอเก สหัสสานังอมนุสานามัทธักสุงอเปเกนันตะมาทักสุงทิสาสัพพาพุตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายาววังกิตวานาจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเยโวหัง กิตายิสามิคิ ราหิอนุปุตพโสสัตตะสหัสสาวายัคคะภุมมา กาปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสีโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังชสาหัสสาเหมวตายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสีโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวลัง สาตาคิราสิติสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสีโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสะสหัสสายาคานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานังเวสามิตาปัญจสตายาคานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานังกุมเพโรราชคหิโกเวปุ ปุณรัสสนิเวสานังพุโยนางสตะสหัสสังยาคานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวานังปุริมันจะทิสังราชาทัตตะรัโทปสาสติคันธพานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมนามานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปะสาสติกุมพันตานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปักโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอุตรัญจติสังราชากูเวโรตปะสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังปุริมาทิสังทัตตาราโททักขิเนนวิรุณหโก ปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวโรอุตารังทิสังจัตตารโตเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทันทันระมานาอัต ทังสุวะเนกาปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูสหจันทโนกามาเสโทจากกินนุมันทุนิมันทุจปนาโทโอปมันโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตเสโนจะคัต คันทโพนะโรราชาชโนสาโพอาคูปัญจสิโคเจวาติมพโรสุริยะ วัชสาเอเตจันเยจราชโนคันทภาสหราชุพิโมทนามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอาทาคุณาภะสานาคาเวสาราสหตัญชกากัมพารัสตราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนา ทตรัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวานังเยนาคราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปขิวิสุทธจักขุเวหายาสาเตนะ วะนะมัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามัง อภยันตทาคะ นาคราชานมาสิสุปันนะโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสารนังสารณมะกังสุพุตังชิตาวชิระหะเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตาโรวาสวาเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาภิสมาอสุราทานะเวคสาเวปะเจติสุจิติจะปหาราโทนะมุจีสหสตันจะภริปุตานังสเพเวโรจนามกสันใน หิตวาภริงเสนังราหุพัตตามัป ธรรมุปาคะมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุง วรุณาวารุณาเท วาโสโมจยสัสสาสหเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสเสโนทเสเตทัสสะทากายาสเพนานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนหุจเทวาสหลีจะอาสมาจัตุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุราคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุราเขียตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหกาวสูนังวาสโบเสโทสักโกปาคาปุรินทโททเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสีโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอาถาคูสหภูเทวาส ชลมัคขิสิขาริวะอาริทกาจโรชาจะอุมาปุพพนิพาเสโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวันวาสาวเนเสโนทเสเตหัสทากายาสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสีโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวะนางสมานามหาสมานา มนุสามนุสุตมากิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตหัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวันนางสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอ ทาตาไคหาปะโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาระหาระขชามิสกาจยสัสสิโนทนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสะเตเททเสเตหสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังเคมิยาตุสิตายามากะทากา จยสัสเสโนสัมพิตกาลามเสธาโชตินามาจะอาสวานิมา นะระติโนอาคุอัฏฐคุปะระนิมิตาทเสเตหสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานังสันเทเตเทวนิกายาสเพนานาตวันนิโนนามันวะเยนะอาคาชุงเยจันเยสทิสาสหปวุฒชาติมาคีลังโอคตินนะมะนาสวังทะคิโมขตะรังอนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจาปุตตาอิทิมโตสหสังนังกุมารโรทิโสจะ โสปาคาสมิติงวะนังสหสพรัมมะโรงานังมหาพรหมาภิติตาติอุปปันโนโชติมันโตพิสมากายโยยสเสโสทเสทะอิสราอาคูปาเจกวะสวัติโนเตสัญจะมัชฌะโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพ อภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมารเสนาอภิกามิปัสสกัน หัสสมันทิยังเอถาคันหาถาพันธะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรธมาโวมุน จิตตะโกจินังอิทิตาธามหาเสโนกันหเสนังอัปเปสยิปานินาตะละมาหะ หันตะละมาหัจจะสรังกตวาเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนยานโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวาติสังกุโทอัสยังวาเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววาคิตวานาจักขุมาตะโตอามาตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตมารเสนะอภิกันตเตวิชานาตภิกขโวเตจะอาตปมะการงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพ วิชิตสังขามาพยาติตายสัสสิโน โมหันติสหภูเตหิสาวเกเตชะเนสุตาติ สิบเอ็ด อเสวนาจะภารานังปันทิตานังจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคารมุตตมังปฏิโรปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทีจะเอตมังคารมุตตมังพาหุสัญจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจะยาวาจะเอตมังคารมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุทธะ ปุตตทารัสสสังขโหอนากุราจะกัมมันตาเอตัมมังคารมุตตมังทานันจะธัมมะจริยาจะยาตกานันจะสังขโหอนาวาชานิกัมมานิเอตัมมังคารมุตตมังอารติวีรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคารมุตตมังคาระโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกตัญญุตากาเรนะธัมมะส วะนังเอตัมมังคารมุตตมังขันติจะโสวจะสตะ สมนานันจะทัสสนังกาเรนะนะ กาเรนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคารมุตตมังตะโปจะธัมมะ จริยันจะอริยสัจจานาทัสสนังนิพพานัสสชิกิริยาจะเอตัมมังคารมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมเหเจตังยสะนะกัมปติอสโสกังวีราชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกตวาสัพพัทธมะปราชิตาสัพพโท สัพพัทธโสถิงขฉันติตันเตสังมังคารมุตตามันติ สิบสอง ยังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมังอาทิตถาคตาเย นะโนสมังอาทิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัชชะคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตริ กัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคาราอาถะสตังปัสสัทธาจัตตาริเนตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขะตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภาราเนอิตัมปิทังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปะโยตามะนะสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะ สาสนัมหิเตปฏิปตาอะมะตังวิไคหะรัฐามุทานิพุติงภุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังโปรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติไทรายทายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ